สมศักดิ์เจริญฟาร์มแชนแนล มาเด้อพี่น้องมาใส่ปุ๋ยบักแข้งนำกัน อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง วิธีใส่ปุ๋ย ดินมันแข็ง พรวนดินซะก่อนเด้อพี่น้อง พรวนดิน พรวนดินให้เพิ่น พรวนดินรอบๆ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่หยิบมือหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องเฮาเบิ่งนำกัน ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยบักแข้งยามแลง ยามแลงจ้ะ ไปฝั่งนี้ อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้ว กำลังงาม กำลังแตกอุ่ง พี่นี่ พริกกำลังแตกแหนง ล้างไว้ก่อน แล้วก็ไปกดดินเพิ่นก่อนนะ ดินมันแน่นพี่น้อง ดินแน่นก็เอาปุ๋ยใส่ หยิบมือหนึ่ง ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นจ้ะ มาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง สวะ สวะ สวะดินให้เพิ่นจ้ะ ปุ๋ยบักแข้งนำกัน โหยไปเลย มันก็ดินแน่น ดินแข็ง ดินนั่นโพด นี่นะ กำลังงาม กำลังแตกอุ่ง พริกก็กำลังแตกแหนง นี่จ้ะ พริกก็พร้อม พริกก็ได้เดือนหนึ่ง กำลังแตกแหนง มันก็พริกน้อยนะพี่น้อง นี่พริกน้อย งามส่ำนี้แหละ นี่เพิ่นกำลังแตกอุ่ง นี่จ้ะ แล้วก็ปุ๋ยใส่ สวะ สวะดินแล้วก็ปุ๋ยใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปุ๋ยเพิ่น กำลังแตกแหนง กำลังแตกแหนง สวะดิน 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 เอาก็ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ย ดินมันแหละลม กำลังงาม กำลังแตกแหนงจ้ะ ใส่บักแข้งนำกัน นี่ก็ใส่บักแข้ง สวะ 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 พวกว่าดินปุ๋ยได้ลงจ้ะ งาม แข้ง พวกนี้ก็ว่าง เดี๋ยวถั่วมาใส่บัดนี้ ที่นี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์มาด้วยจ้า กับพงศักดิ์เจริญฟาร์มแชนแนล แต่ยากบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเลย เพราะไอ้แมงกะพงอยู่ มื้อนั้นก็ถ่ายลงคลิปไปแล้วล่ะ มื้อนี้ก็เลยมาใส่ปุ๋ยกัน สวัสดีเด้อจ้า ที่ติดตามฟังชมจ้ะ ใส่ปุ๋ยบักแข้ง ใส่ปุ๋ยบักพริก ใส่ปุ๋ยเขียจ้ะ กำลังงามพี่น้องเอ้ย เขีย เขียกำลังงาม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็กำลังเขียว นี่หนองปลา ปลาดุก แลงนำกัน ชมนำกันเด้อจ้ะ หลังเถียงนาโมเดิร์นน้อย บ้านสวนจ้ะ มารีวิวไปให้เบิ่งนำกันอีกบัดนี้ ใส่ปุ๋ยแล้วก็มารีวิวต่อ ใส่ปุ๋ยแล้ว มาชมวิวบ้านนี่พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ะ มาชมวิวหนองหอย แดดอ่อนๆ แดดค่ำๆ ยามแลง ยากเวียกจ้ะ ยากแต่เวียก ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่บ่อกุ้งน้อยแล้วจ้ะ บ่อกุ้ง กุ้งฝอย นี่ ข้างหลังนี่กุ้งฝอย บ่อปลานิลน้อยจ้ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้า กดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า สวัสดีจ้า